ถ้าจ้อยยืมเลยนะขี่รถไปลงคลิปนี่
ลงอยู่นี่เลยแล้ว
บ่อยาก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 ลองยืมนี่นะ
บ่นะ
ฮะ
จะได้ตีนสิเป็น
เออ
ห่วงคืออย่างได้น่ะ
เนาะ
ห่วงแล้ว
อืม โอ้ยบ่อยากปล่อยลมกว่า
โอ้ยเฮ็ดได้ยังไม่
อืม
อย่าไปเฮ็ดได้
หืม
กินเพียงลานไข่หักนี่
หัก
เอ้า เพิ่นเพิ่นบ่ได้กินหยังเบื่อบ่ ฮะ
ไม่ได้กินได้กินหมากอันนี้แหละ
มันหัก ไม่ได้กินเพียง
เออกินแล้วห้างออก
บ่มันหัก
เป็นได้จังมือเลย
หักก็ไม่ดีเลย
หางมื้อนี้ กินหยังแน่มื้อเช้านี่
กินหมากอันนี้แหละเช้านี้
โอ้กินหมากนี่ละห้างเอ
ยักก็มันกินเพียงกินขนมกินมากอันนี้มันเปิ้นกินข้าว
อ เออ บ่ได้ไข่บ่
บ่
เบิ่งอ่ะ
ไม่ได้ค่อยใช้เย็นเย็นอยู่ด้วยนี่
เออ
เฮ้ยมันบ่ได้ห่อน
เบิ่งอ่ะ เออเออธรรมดาอยู่
แม่บ่มีเงินแล้วไปหายืมน้ำเอยน้ำนองแล้วเพิ่นให้ สามพัน
โอ้แล้วก็มาซื้องัวตัวนั้น
เออเชื่องัวตัวนี้
เอ อนั่นพี่น้องน้องงัวน้อยนะ
ได้
สามพันบ่ตัว
สองพันห้า
สองพันห้าโอ้ พอแล้วก็สุดเล่งมือใส่ให้เนาะ เพื่อยังให้มันแล้ว มื้ออื่นนี่จะคือสังกะสียังมาพร้อมนี่ยันแล้วนะเราพอเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพราะว่าสังกะสีเจ้าไล่เบิดเบิดจักแผ่นนะพอ
บ่ตัวตัวนี้หั่น ถึงอยู่สิบสี่แผ่นตัวมันตัวมัน้แล้วเฮาละลายตัวมันแล้วนี่
โอ ตัวนี้สิบสี่แผ่น โอ้บัตรบัตรนั่นก็สิคือกันแล้วเนาะ
ตัวหน้าก็ เออคัน
เอาเอา
ยาวสุดก็
เอาแนมเบิ่งคือคือซ้ำซ้ำกันเชียว
บ่บ่ซ้ำ
ฮะบ่ซ้ำบ่
ลดลงมา
หลุดบ่
ตัวนี้สี่ตัวนั้นสาม
อ๋อตัวนี้สี่เมตร
เออ
ห้องตัวนั้นสามเมตร
แม่น
โอ
บัดเจ็ดฟุตก็สิบสี่คือว่าหั่นแหละคันสิบสองฟุตก็ถือว่าโอเค
้ อืมอืมอืม ตอนแรกก็ประมาณเช้ากว่าแผ่นเนาะอ่าประมาณเช้ากว่าแผ่นเช้าสี่แผ่น
มันมันมีตัวเก่ามาไล่นี่คันเฮียนห้อมบัดบ่เป็นจักเรนเจ้าน้อยน้อยโพดสิตัดเสาลงบ่ต่ำโพดนะ
อ่าอ่า อืม อันนี้ไล่แค่เตียงสองอันนะนี่นะ
เออเออ
เตียงสองอันแล้วก็เฮ็ดประตูปิดหันแล้วก็ข้างนอกก็ไว้ดัง
ไป
ฟืนดังไฟอืม ก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้ก็ สองโมงสามสิบสี่นาทีพี่น้องเนาะ ใกล้จะค่ำเลยได้ฉันแต่ว่าถ้าถ้าตะเวนออกนี่ก็ ก็ยังเว้นเติบอยู่ดอกพี่น้องเนาะสองสามโมงกูมือนี่แต่ว่าอากาศ ถ้าตกเป็นเดือนที่สองปุ๊บนี่ค่ำไว้ได้บัดเนาะพอเนาะ
แม่น
อากาศหนาวนี่ค่ำไว้ได้พี่น้องเลยนานแจ้ง หาหกโมงนี่ยังมืดอยู่ บัดช่วงนึงนี่ห้าโมงนี่โอ้ยแจ้งอึ่งปึงพี่น้องเนาะ ฮะมีแต่ว่าจังใดก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยยังอยู่ บ้านอยู่เฮือนอ่าสาวจอยเพิ่นพี่แหละเนาะ นี่ก็ อ่าถ้าทางอ่าพ่อเพิ่น อ่าเบิ่งพ่อเพิ่นน่ะเฮ็ดก่อนพี่น้องเนาะต่อคือหอมมึมหอมอยู่ อ่าว่าอ่ะขึ้นไปนี่กะ อ่าสิแวทางแม่ตู้แม่น้องน้ำผลอยู่ อ่าจังหน่อยเพิ่นสิว่าขี้องขี้คุยเนาะอ่าลงมาทางนี้ก็ขึ้นเมื่อหาแวแล้วก่อนว่าซั่น อ่ามื้อนั้นก็ ถ่ายถ่ายคลิปอยู่ได้พี่น้องเนาะลงมาหาชาวจอยมื้อน่ะบัดบ่ต้าบัดลืมมื้อนั้นไปจ้ำ อ่ากดลบเพราะว่าควบจำเต็มพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาบาดนี้ใกล้สิพอแล้วเนาะ
อ่า ฮะ
จะดึงแต่ตัวนี้ไม่ได้ห้าสิบแล้วก็ดึงนี่
ก็ไม่เพิ่นแล้วใกล้สิพอแล้วอ่ะ
เออเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยก็สำเร็จแล้วในการขึ้นโค้ง
มาหา ตัวนั้นขึ้น
ตัวบัดแล้วก็บ่กล้าย่างเหยียบคือเก่าเนาะ
หลังคา
แมน
อืม มันอ่อนเด้
ความประกันเขา
เออย่างเหยียบยันเพิ่นพาโดดหั่นนะ
แทนโมลงมานี่เอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็ใส่คางนี่
เอ้ย กูรำลงหันบ่แฮง ปอเฮือนหลังนั่นใหญ่อีหลีเนาะองค์เพิ่น
เนาะถึงอยู่เนาะ
อืม ใหญ่อีหลี
จักโมงเลิกแต่ละมื้อ
ยิงตาม
ตามกาลเวลาเนาะ
มื้อนี้นี่สิมื้อมื้อนี้นี่ขึ้นโค้งให้แล้วนะมื้อนี้
แมน
อ่า ขึ้นโค้งให้แล้วพี่น้องเนาะมื้ออื่นมามุงอย่างเดียว
ตัดติดเล็กน้อยก็
เดี๋ยวมีแต่ตัดอนาสันสนานาปั้นชายแท้ชั่วโมง
สำเร็จแล้วเนาะ
แม่น
นะ ครับมาได้พอให้เห็นเป็นกันเนาะ
อืม ได้มันสิคักเฮ็ดแล้วแหละ
เออป้ามทุกที่ยันงูแล้วอยู่เดือน
ฮ่าฮ่า เอ๊ะ
ได้ซักงานกระโปรงมันเลยนั่นน่ะ
โอ้ เมื่อบ่เฮาเอ้ยบุญ
เออสิเมื่อได้นี่กะ
เอ อเนาะ
พลังตึมๆเลย
หาเวียนบ่ลงคลิปก่อนซั่น
ไปไป
แถวอ๋อนี่มังหอยนี่ชาวจ้อยเคยกินบ่นี่ เห็นแต่บ้านดงมะแง้วดอกอันว่าเฮือนอันนั้นน่ะ น้องเออเฮือนสาวใหม่น่ะ
ได้หมดต้มนึง ข้างใน อยู่กับสาวเลย
เพิ่น เพิ่นเอิ้นอันมังมังหอย ผาอ้อม
เดือย บอมหอยนี่อยู่หม่องสกปรก
อืมมันเพิ่นเอิ้นหอยผาอ้อม เอาจ้อยยืมเลยนะขี่รถไปลงคลิปนี่
ลงอยู่นี่เลยแล้ว
บ่อยาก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 ลองยืมนี่นะ
บัวนะ
ฮะ
จะได้ตีนสิเป็น
เออ
ห่วงคืออย่างได้น่ะ
เนาะ
ห่วงแล้ว
อืม โอ้ยบ่อยากปล่อยลมกว่า
โอ้ย เฮ็ดได้ยังไม่ยอมสูบแล้ว
อืม
อย่าไปเฮ็ดได้
เออของป้าของป้า
โอ้จะบอกได้
จูบ
คอยว่าหยอกที่ได้เด้อตีมันอ่อนมากเมื่อไรเมื่อนึงโอ้เบาต้าแล้วปล่อยไปแล้ว
เห็นจังสีนี่ค่อยบ่ขี่ได้จังสี
ฮะ เจ้าเฮ็ดได้ไดเจ้าบ่ขี่
จูงเอา
ยู่เอาโอ้ยเนาะ
บ่ได้บ่ได้น้ำนี่ค่อยก็ ย่อเอาตกแล้วสิ
เอ
ใช่ต้องคือไอ้พิงหมู่บ้านนี่น่ะไอ้พิงกับสิละดิน
อ แพงคักแพงแน่ถีบเพิ่นนี่เนาะ
กี่คน
อ่า
รถกี่คนเนาะ
เนาะรถขี่คนแม่นคนขี่รถ
บ่ได้น้ำนี่ค่อยแบกเอาเฮ็ด
โอ้ยเนาะ อืม นี่กันน้อยก็ปิวแล้ว ผูกผูกใช้ใบใหญ่ๆเด้อ
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วเนาะนี่คือว่าลุ่มทุ่มทาบลงมาอยู่ เนาะ ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อ อ่าสองคนหนึ่งได้ก่อนมันนี่
กินข้าวกินน้ำแล้วแหละดี
อะไรก็ไรเขา อันนี้นี่ต้นไม้ชิญัวนี้
อ่า
นะหาชิป เจ้าก็ตอกตะปูแล้วก็ไม้แล้วก็จักตัดเย็นเรียบร้อยไว้
เอาเอาพี่น้องกันเนาะ
อ่า
เออจึงตอกข้าวใส่แล้วก็จบ
โอ้ยอยากช้าน้ำสั่นขึ้นมาโลดเจ้า
เออขึ้นเจ้าตีคอยสิลงบ่
เออ โอ้ยอีกแล้วเนาะ
โอ้กระชันบ่เป็น
ห้าสิบมันว่าไปนะ
ไป อ๋อฮะเจ้าเอาต้นห้าชิปเลยก็
อ่า
มึงใช้
เออ
ว้าเจ้าเอาอีกเจ้า
เออ เอาเอาเนาะ
โอ้ยเนาะ เด็กนี่ดีนี่เนาะ
พอดีใจเย็น
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด ตัวใต้ใช่
ชนเท่านั้นฮะ
เอาเอาเอาตัวใดตัวหนึ่งเป็นแบบนะ
สุดๆแล้วเว้ย
เนาะ
เออห้าสิบ
อ่า
เอาส่วนห้าสิบ
อ่า
ไปแบบ
ตัวกลางก็ห้าสิบกัน
เออเบิ่งจากการยิงมันแน่นอนมันอยู่กลางจังมันสวดจังมันหอม
อ่าเรื่องเทือบัดไม่เอ็นไม่อย่างดิ
เอ็นมันก็ลุดลงต้องเอาทรงส่วนนี่ดึงเพียกใส่
อ่า
ตรงนั้นนั่นเออ กลางมันแน่นอนทำไมบ้ามเขาก็มี
อ่า ว่าสะพอสาวจ้อยบ่ยืนอยู่นี่นี่ ยันไม่สิตกใช่ผู้ใดผู้หนึ่งอยู่ มันพระนะพอสาวจ้อยยืนนี่ชื่อเด้นี่นี่
มันมีต้นมีผิดเนาะ
อ่า ไม่จุดฮักเว้ย เฮ็ดได้ได้บาทเฮาสิเอาแล้วนี่ขึ้นได้บาท
อะไร
อันนี้นาตัดนี่
มาเลยบ่
เออใครดอกพอแล้วสูงอยู่ เอา โอ้โหยเข้าตาเลยเนาะ ผลดีของการ ตัวสูงพี่น้องเนาะ บ่แม่นฮอดเกือบฮอด แมตรเก้าหุ่นจัก
แปดสิบไป
แมตรแปดสิบปลาย เออ
ลงได้แล้วมันก็มันก็
อ่ามันก็ไปเนาะยังเป็นบ่าวขึ้นใหม่พูดกับนี่นะเนาะ
ชายแลกมายืนลื่นลื่นนึกชาย
เอา ขาดเลยนะพอเลยเนาะ โอ้ย มาพี่พ่อน้อยๆขี่อันตัดไม้ที่เข่าตาจ้ะหัน ทางใต้ครับ เออซับออก เออเด้อเด้อ เช็ดเออ ปึ๊บ อู้ ไว้เท่สมว่าไพ่ดีเนาะ
ปัญหากระพนโอ้
คักเลย จวดหึ่นเลย
คนดาวโลดชอ
อ๋อเถอะ
ใส่ นั่น
ตัวกลางให้ทำบริตัดบ่
กลางตัดคือกัน
แทก
ดึงแป้นหันมาใส่แป้นหันไว้ เอาเลยได้ ไว้โนปงในวางเลยรุดบ่
โยน่ะมายืนนี่กันนั่นแหละ
สูดขึ้นเลยสูดบนข่าวนาง
เออเอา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 
ลงมา
เพื่อความสะดวกอย่าไปลงก้อได้เฮ้ย แป๊ดบ่มหับนะบ่แห้งแล้ว
ปล่อยก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คักกะลี ทีมงานสร้าง ยาวตัดสันต่อเพิ่นนี่
เอาเปียกเขาหนึ่งลูกหนึ่งเปียกก่อน
ไหมไหมเอาไหม
ดินดินเจ้านะค่าได้พอ
ปูก่อนปูน้อยๆครับ
มันนั่นหลักเลย
เบิดระบอด
เอออันพูดเลยลงไปพูดโมเมนต์บ่
บ่แม่น
เอออันนี้เนี่ยเป็นดินมูลรถบ่นี่นะ
โดย
โอ้ เออเออ
ปูน้อยๆ
ดินมูล
แม่
ดินมูลของแม่เลย เออแล้วก็ทั้งทั้งนี้เนี่ยสุดกอไม้นี่บ่
โดยถาก
เออแล้วแล้วก็ค่าทางนี่ เออเท่านี้
เอาบ้านก็
โอ้ยสิลงไปยังกันนะ
อีพอแล้ว
สิลงไปยังกันนะ
อ๋อก็ไม่บ้านนี่ของพอจะปลูก
โอ้ยจะว่ากันทำมาแล้วพี่ก่อนเอา
ทางนั้นอยากลงเลย
อ๋อคุณหน่อยครับเงินบ่ต้องมาแล้วเลย
เออ
มาทำจังหวะกัน
อ่าอ่า นี่ก็
คได้สเตลมามืออื่นนี่ก็พอพอพอโอ้ย เออ
เฮ้ยเนาะ
ใส่ชุด เน่งเทียกดึงเทียงไว้แล้วก็ไม้ไม้
ใครในแต่นักอ่าวิศวกะบ่หลายคน สำนักวิศวกะหลายคน เจ้านิ่งข่อยข่อยนิ่งเจ้า อืม เอาเอา เฮ็ดจัน ได้ยังพอกินข้าวมื้อนี้
น้ำไม้
หน่อไม้
โดย
โอ้ยเนาะ เจ้าเจ้าไปอยู่พุ่นเจ้าก็หาหน่อไม้ขายบ่
บ่ได้ขายนี่
หืม
หาหน่อไม้บ่มีเลย
หน่อไม้บ่มีบ่ล่ะนะ
บ่
อืมบ่มีดงคือเรื่องนี้เนาะ
มีดอกของบ่มีหน่อไม้
มีดงอยู่บ่มีหน่อไม้โอ้ คือเก่าจัน
ไปหาขายอยู่เลย
อ่าก็ไปหาขายอยู่เลย เออเจ้าหาคอยหาบ่พอได้เนาะ
บ่ได้
อ่าอ่า เอาในนั้นแล้วฉันพี่น้องเลยเนาะ ไปซะทางบ่อต้าเองก็ จะได้ขอตัวกลับก่อนแล้วก็ขึ้นไปแวะ อ่าเบิ่งเมตู้เพิ่นก่อนเนาะเป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่พี่น้องบ่ได้แวะอ่าเว้าหยอกเพิ่นโดนเติบเลยได้เมตู้อัน ดูว่าไม่เท่าน้องทองใสแหละเนาะ เป็นเมื่ออยู่พุ่นล่ะ เอากลับป้าได้พอเด้อเลยเอาสบายดีเนาะอ่าเอามื้ออื่นได้มาถือของฝากของต้อนมาพี่น้องเนาะ นี่คิดว่า อ่าทั้งสร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเลยเพราะว่าคือว่าแล้วป้าตาก็หางเข้ามานี่พี่น้องเนาะ อ่าไปสบายดี พุ่นละเฮือนแม่ตู้อ่า แม่น้องน้ำผลหรือว่าแม่น้องน้ำผลพุ่นละพี่น้องเนาะอ่ะแต่เนาะบัดขึ้นมาทางนี้รถสมอยพี่น้องเลย โอ้ให้เข้าไปอยู่บ่นี่ ให้เข้าไปอยู่บ่นี่ อืม ปึ๊บโอ้ยังไข่ง่ายคือเก่าเนาะ <laughs> โอ้ยคำค้างเลยเนาะ <laughs> สบายดี
สบายดี
โดย
สบายดีลูกเอ้ยบ่ละยินนะ
โดย
ควร
บ่ได้ยิน
อืมกูตาย
อ่ะ
ดับ
แล้ว
เอาโคกันกินเด้อ <laughs> กินยังตู้นี่
ฮะมาเปิ้นมาเปิ้น
ไอ้เปิ้ล โอ
เปิ้น้ นะมันมีแขวยำไหม
เป็นไรเอออยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
เออ
เออ
คือ
อ่า
กินยังบ่
นอนแล้วพุ่นน่ะเนาะ อืมหืม
บ่ กินยังลานไข่หักนี่ หัก
เอ้า เพิ่นเพิ่นบ่ได้กินหยังเบื่อบ่ ฮะ
ไม่ได้กินได้กินมากกันนี้แหละ
มัน ไม่ได้กินเพียง
เออกินแล้วห้างออก
บ่มันหัก
เป็นได้จักมื้อเลย
หักก็มื้อนี้แหละ
หางมื้อนี้ กินหยังแน่มื้อเช้านี่
กินมากกันนี้แหละเช้านี้
โอ้กินหมากนี่ละห้าง
เออ
เอ
ยักก็มันกินเพียงกินขนมกินมากอันนี้มักเปิ้นกินข้าว
อ เออ บ่ได้ไข่บ่
บ่บ่ได้ค่อยใช้เย็นเย็นอยู่ด้วยนี่
เบิ่งอ่ะ เออ
เย็นมันบ่ได้ห่อน
เบิ่งอ่ะ เออเออธรรมดาอยู่
อืม
อืมอืมแต่ว่าจักว่าอิ่มโพดจักตุ
ฮะ
จักว่ากินอิ่มโพดจัก
เดี๋ยวแล้ว
อืม บ่ได้หลายเทื่อบ่บ่ได้หลายเทื่อบ่
ไม่บ่หรอก้
โอ
หาคันช่องช้ำเทือเพิ่นแล้วหาคัน
เออเบิดเลยนะเนาะในท้องเนาะ
หากกับบ่หลาย
เออเอาแล้ว
บ่คือไอ้ไว้นี่ไว้นี่
เออเจ้าเจ้าก็ห้ากันบ่
ปู้ ทางขี่ทางหัก้
โอ เป็นมื้อนี้บ่เป็นเป็นมื้อนี้บ่
ทางมันเมื่อยเจ็บท้อง หึงแล้วไอ้บ่
เออยันว่าเบื่อเฮ็ดเบื่อหยังนะ เป็นได้พ่อโทรมาลิ้นอยู่บ่ โทรอยู่บ่
โอ้หวานเลย
เออวานนี้ก็โทรอยู่ อ่าทองชัยเนาะ
เอิญลูกในไอ้ไม่เอ้ยไม่เอ้ย
อืมเกี่ยวข้าวเพิ่นสิขึ้นมาอยู่บ่เกี่ยวข้าวอีเนาะ มาอยู่บ่
เราบ่มาหรอก
บ่มาดอกอ่าเฮ็ดได้ได้ใช่เนาะได้ไปละ
เราบ่มา
อืมอืม กินฮอด
มาก็บ่ได้นอนเขาว่าลูกเอ้ย
กินฮอดอยู่บ่ลูกเคยกินฮอดอยู่บ่ลูกเคย หืม
นอนได้ได้กลับคืน
เออได้กลับคืน
บ่ได้นอนเลยหากระปะใหม่ในคันเฮงแหละปีหนึ่งสองปีแหละได้
อ่า ได้อยู่เนาะเออเป็นอันนี้เนาะ
ในหากระไปนี่
อืมแต่ว่าคืออยู่ได้อย่างปกติก็อยากให้มาเยี่ยมอยู่แล้วเนาะเออ
มาเยี่ยมเฉยๆได้ได้ลูก
เออแล้วก็ค่ำแล้วก็ไปนอนที่อื่น
โอ้เฉยปล่อยโมบอกสิ
ไม่ยังเฮ้ยได้ ซีนนะเฮ้ยนี่
ชีนกกหัก
โอ้้สิ
กินปะผัวผัวปะนะบ่แม่นเมียปะ
เออห่วยว่าว่าป้าผัวเราเป็นหยังมันจังใจ อืมเนาะว่าว่า
<laughs> ผัวปะแล้วผัวได้ เมียใหม่แล้วก็ปะตัวนี้
เอ
กินงัวตัวหนึง
อได้กินงัวตัวหนึง โอ้ให้เบิดสองเลยเนาะโอ้ให้ได้แจวแรงบาทหนึงเฮ้ย
ของพี่เท่า
ระวังเด้มันมันงองงับเด้ อืม
เอาไว้ดอกไปดิอ่ะ
กูแม่ไม่ค่อยละกันเถอะ
อืม อืม
ดอกอังเอาแชมเอาสิ
เออ
พี่ดอกประตูโอเคเด้อ
เออไม่ว่าว่าไปว่าหยังตุ
ไปเวียนนะ
เออไปไว้แน่ละกันละกันอยู่เนาะ
<laughs> เอาไปเวียนนะดิ
เออเอาไปไว้แน่ไปไว้แน่ไปไป
เว้ย ปะดะนึง
เออปะปะเดาะนึงเอาเฮ็ดอ่าระวังบักงองกิน้เด้
โอ ติติ
เออ
ดอกไปติเด้อ ไอเมียนได้หันแล้ว
เออโอ้ยเนาะ
แล้วก็แล้วไม่บอกแม่
อืม
กกหักได้กินขามัน
เอ อกกหักได้กินคา เอ้าไปละสมมติว่าเจ้าโคตรก็กินแบบนึงแม่นบ่
เพียง
เจ้าโคตร
จะโคกะ แต่กินหลับกินก้อยแล้ว
เออเคยเคยก็มีบ่ชิ้นสัน
อืม
บ่มีทางนี้เนาะอืม
อันนี้คือ อีพลเนี่ยมันปะเนี่ยก็เฮาก็กินเองลูกเอ้ยงัวก็ได้เฮาซื้อเอง้
โอ กินแล้วบ่
นั่นเด้ค่อยซื้อเลย
โอ้ซื้อเตรียมไว้บ่ฮะ โอ้จังได๋จ้ะ
สองพันสองพันห้า
จังได๋สาวพลเพิ่นสิขึ้นมาแล้ว
เงินเขานี่แหละลูกเอ้ย
บ่ว่าสาวพลเพิ่นสิขึ้นมาแล้ว
ยืมเอาแม่นี่ไปยืมเอาเงิน แม่บ่มีเงินแล้วไปหายืมน้ำเอ้ยน้ำนองแล้วเพิ่นให้ สามพัน
โอ้แล้วก็มาซื้องัวตัวนั้น
เออซื้องัวตัวนี้
เออนั่นพี่น้องน้องงัวน้อยนะ
อะไร
สามพันบ่ตู้
สองพันห้า
สองพันห้าโอ้
นุกได้ปะ
ตัวหน่อยสามพัน
มื้อใดล่ะสิกิน
จักลูกเอ้ยยังบ่จัก
เออแต่ว่าซื้อไว้เนาะ
ถือไว้ยังบ่ได้ถามเพิ่น
แต่ว่าสาวพลน่ะเราสิขึ้นมาอยู่บ่เกี่ยวข้าวนี่
บ่จักน้ำมัน
อืมบ่ได้โทรมาบ่
โทรก็โทรไปหาเอ้ยมันพุ่น
โอ้โทรโทรไปหาทางเอื้อยพุทธอยู่
เออ
เพิ่นซื้อพุทธอะเนาะโอ้ เตรียมแล้วจ้ะทั้งแม่ตู้เตรียมพร้อมแล้วเตรียมไว้แล้ว เพิ่นได้มื้อได้ยามเพิ่นได้กินมื้อใดก็แม่นให้เพิ่นกิน
เออ
เออ สมมุติคือกินเจ้าโตต้องขึ้นมาเองบ่ตู้หรือว่าแบบผู้ใหญ่กินแล้วก็แล้วบ่
กัน
เออ
ชินพูดแล้วบ่ได้
โอ้
กินเป็นโตแล้วได้
โอ้ เพราะว่ามันต้องมีอันหัวมีอันกระโชมมีหยังคือเพิ่นว่าเนาะเอ
อืม
อเออเออเออ
กินละละนะ
อืม
กินบ่ได้เสียเงินเสียคำ
เราว่ายืมเงิน สามพันแต่ว่าซื้องวดนี่สองพันห้าเนาะ สองพันห้าบ่เออเออเออก็ยังเหลืออยู่ห้าร้อย เนาะ
หาลอยก็เอาชื่อผักแน่ลูกเอ้ย
เออ
ชื่อมักพริกแน่
เออ
แป้งนัวแน่เกลือแน่
อ่า เออไล่ให้พอได้สามพันนั่นนะเนาะเบิดบ่เบิด
อืม อืม
พอบ่พอกะเฮามีทำนั่นเนาะ
อืมอยู่นั่นแล้ว
แถมยืมอีก สาวพลเพิ่นก็สิฝากมาอยู่ดอก
อยากแล้ว
ตั้งแต่เราลงไปได้ฮอดแล้วว่าสองเดือน
ได้แล้วเธอหนึ่งช่องเธอแล้วได้หัน
เออ เออ เจ้าเพิ่นฝากเงินมาอยู่เนาะ
อืม
เอ
มันให้โยหมดแล้วลูกก็ชื่อเขากินหมดแล้ว
อ อืมเพิ่นให้เทื่อจักพัน
ให้ช่องพัน
เออ
หมดแล้ว
เบิดแล้วเนาะน้อยก็ฝากมาใหม่
จักแล้ว
สิ้นเดือนก็ฝากมาใหม่อีก
จากเมื่อใดแล้วเพิ่นสิผากหัน
อืม ฝากอีดอก
อันนั้นแหละบ่จิตอ่ะบ่ยายเอาที่ไหนก็เขากินกับชินนั่นจักแล้วลูกเอ้ยมาหายืมแล้วเขาว่าหายืมไปเอายืมน้ำเอ้ยน้ำน้องนี่แหละเขาบ่ได้เออยืมเอาเขาว่า
อ่า อืม ยืมเอาเนาะ
อืมบัดนั้นน่ะเขาชื่อแทนเขาเขาว่า
อ่าอ่า
เอาในใช้เงินเอาจักแล้ว
<laughs> ฉันสิว่ายืมเนาะ
อืม
จำว่ามีเงินโลดกับบ่ยืมเลยเนาะ
โอ้
อ่า
คันมีแล้วก็ไม่ได้ยืมเลยลูกไปซื้ออยู่ตลาดตรงเห็นผลเลย
อืม อ่า
มันสบาย
หมากภูก็ยังเคี้ยวคือเก่าปลูกเอาไปยังโตะ
ฮะ
ปลูกเอาไปยังภูกะปลูกอยู่บ่ภู
ดูไปไปผู
เออ ปลูกอยู่บ่ภูภูเคี้ยวหมากนี่ปลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
เจ้าหันปลูกอยู่บ่
กูก็บ่เกิด
ผูก็ยังมา
เอ
เป็น
เกิดลูกเอ้ย
อ เออเออ
จะเมียยะเบียมัน
ชอบเทื่อชามเทื่อก็บ่ได้หั่น
เจ้าอยากได้บ่
เอาจะได้แล้วนี่
เออ เดี๋ยวเฮาสิออกไปหน้าแล้วเฮาสิหักเอาขอมันน่ะภูนี่เฮาเอาลำมันได้เนาะเสียบ
บ่เอาได้ก็มันลามในคดีหันลูกเอ้ย
เอาโจงมันหันเอาโจงมาหัน
อ
เอาโจงมันยาวๆหันนะ
ื ม น้ำเถาแม่มีอยู่แต่ว่า เราก็กินให้โกบง มันปรุงแล้วก็กิน
เออ
มันปรุงแล้วก็กิน
อ่า
แต่ว่ามีอยู่เครือมัน อืมเดี๋ยวจะจะเอามาต้อนออกเด้ออาจจะว่าลืมก็จะให้บาปได้รอบนะแต่ว่าแต่แต่ว่ามีอยู่
บ่แม่นว่าเบาจิตเด้อย่าให้อย่าให้บาปเลยบ่บาปเราลูกเอ้ย
อืม
บ่เล่น
เออนั่นนั่นมีอยู่ต้นภูลำภูนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิหาขุดเอาตัวน้ำแบบ มันมีหากน้ำขี้ดินเนาะ
กูไปยักกับมันลาม ในคดีหัน
บ่เอาได้มันละมันเอากระตุกมันขึ้นหันได้
โอ้ยขึ้นมันสิเกิดบ่
เอ อ เอาบาทนี่
บ่เกิดฉัน
อ่ากระทะเดือดเรื่องภูบาทนี่
อืม เอาก็มันลามในคดีท่าน
เออ เอา
ผูกจนมัน
อ่า
เออเอาตัวละมัน
เออ เอาเฮ็ดได้ได้บาทนี่เฮ็ดบาทนี่เอา
เอา
สรุปสรุปเอาทั้งลามดินเอาทั้งบ่ลามดินเนาะ
มันลามตามดินหันเอา
อืมเออ มันจังบ่ได้ตกเถียงกันเนาะ
แล้วหามันขึ้นกกไม้หัน
อืมอืม
บ่เกิด
อืมอืม
เออ
ไม้มัน
อ่ามื้อหน้ามื้อหน้ามื้อนี้เบาเวียดกระเพาะสิขึ้นแล้ว หิวข้าวแล้วสิได้
จะไปใส่
สิได้กลับเมื่อบ้านเมื่อซองกินข้าวกินน้ำก่อน อยู่ดีมีแห้งเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจะเอามาต้อนเออเออเอออย่าดอกเนาะเอาแน่นั่นแหละตู้เนาะเอาสบายดีเนาะไปเมื่อก่อนเด้อเด้อสบายดีนั่งเด้อไปจันมาแวะเอาขนมให้น้องเพื่อนพี่น้องเนาะพอได้กินพี่น้องเลยไปจ้ะเนาะทางบอต้าเองก็ได้กลับปะก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องเนาะเอาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
ถ้าที่กินยังทำไมก็หมดแล้ว